สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มีข่าวสารมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้มันเป็นไปทั่วโลกทุกประเทศนะคะ เมื่อญี่ปุ่นนะคะ แจกเงินครอบครัวละ สามแสน เยนนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ เมื่อมีมตินะคะ จากคณะรัฐมนตรีนะคะ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน บางประเทศยังคุมสถานการณ์ไว้ไม่ได้ต้องสั่งปิดประเทศ เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยที่สุด ซึ่งเหตุทำให้ผลกระทบไปทั่วโลก แต่ละประเทศต้องหามาตรการควบคุม และดูแลประชาชนในประเทศ ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นลงมติมอบเงินช่วยเหลือประชาชน ครัวเรือนละ สามแสน เยน วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อนายชินโชอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและรัฐสภามีมติตกลงกันว่ารัฐบาลจะมอบเงินสด สามแสน เยน หรือถ้าเป็นเงินไทยนะคะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทให้กับทุกครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากรายได้ที่ลดลงท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ แต่สำหรับของบ้านเรานะคะ ต้องรอลุ้นกันในวันที่ สี่ เมษายนนะคะ ว่าจะผ่านการกลั่นกรองได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจพี่เป้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ